น้องแนทน้องแนท
น้องแนทนะคะ น้องแนทนะคะจาก
เป็นคนอารมณ์ดีผู้ชายชอบจีบเยอะ ทั้งโรงเรียนทั้งชั้นมี เจ็ดสิบห้า คนก็ชอบเราไปแล้ว เจ็ดสิบสาม แป๊บหนึ่งนะ ส่งบีบีแป๊บ ถึงแล้ว คิดถึง จุ๊บจุ๊บจุ๊บุจุ๊บุพาอยู่ที่นี่ก็ร่าเริงดีเพื่อนๆก็เยอะ แต่จะคบใครต้องเลือกนะ จะคบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ เราต้องเลือกเพื่อนที่ขี้เหร่กว่าเรา และเราจะดูสวยที่สุดในกลุ่ม <laughs> คุณแม่คุณพ่อไม่ได้หนักใจนะมาเรียนที่นี่ คุณพ่อคุณแม่ไว้ใจ ถามว่าเรียนเก่งไหมหือคุณแม่บอกว่าไม่ต้องตั้งใจเรียนให้เรียนดีขนาดนั้นก็ได้ เอาแค่จบ ไม่ต้องคิดว่าต้องทำงาน หาผัวรวยให้เขาเลี้ยง มีผู้ชายแอบชอบส่งจดหมายมา เดี๋ยวลองอ่านแป๊บนึงนะ ใครนะ
ยิ้มก่อนอ่าน ตาหวานก่อนเปิด ยิ้มเสียเถิด แล้วไปเกิดใหม่
เสียงสดนะคะ
Will always love you. I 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 will always love you.
โอ้ยขนลุก
เสียงดีอ่ะ I will always love loving you.
เลิศนะคะ
เลิศ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องแนทหมายเลขเก้าด้วยค่ะ
ขอเชิญ commentator ทั้งสามคน